ผมอยู่ถนนฉลองกรุงครับ ข้างหน้าผมเป็นสถานีหัวตะเข้ ตอนนี้รถไฟกำลังมาครับ เจ้าหน้าที่กำลังเลื่อน ที่กั้นนะครับ คนละครึ่งทางนะครับ ฝั่งนู้นอีกครึ่งทาง ดูนะครับเลื่อนแล้วนะครับ ยังมีรถลักลอบวิ่งออกนะครับผิดจราจรครับ ด้านหน้าผมเป็นสถานี หัวตะเข้ครับ ตรงนี้เรียกสี่แยกนะครับมีโรงเรียนทั้งหมดห้าโรงเรียน หนึ่งเทคโน สองช่างศิลป์ สามโรงเรียนพจน์สี่โรงเรียนเชิดห้าโรงเรียนศึกษาพัฒนาครับ แต่เทคโนเนี่ยมีทั้งสี่มุมเลย เป็นรถ ขนส่งสินค้าครับ ขบวนนี้ เป็นรถขนส่งสินค้า ครับเลื่อนแล้วครับ ส่วนแยกนี้นะครับ แยกเนี่ยจะเป็นเทคโนอยู่สองฝั่งเลย ครับแล้วก็มี วัดและโรงเรียนวัดปลูกศรัทธาครับอยู่ในนี้นะครับ มีหอพักอยู่เป็นพันๆห้องเลยนะครับในนี้ ทางเข้าวัดสี่ครับมีสถานีตำรวจชุมชนสจร ฝั่งนี้ครับ ที่พักผู้โดยสารครับ แต่เป็น ที่เก็บจักรยานนะครับ ซ้ายมือเป็นสถานีพระจอมเกล้ามุ่งหน้าไปหัวลำโพงครับกรุงเทพ ส่วนขวามือไปนู่นในฉะเชิงเทราครับ ทางเท้าเดินข้ามรางรถไฟครับผมยืนอยู่ตรงซุ้มพระจอมเกล้าครับ เป็นเจ้าหน้าที่ที่ห้ามเอ่อเขาเรียก กว่า ครับที่เจ้าหน้าที่คอยกั้นรถนะครับ รถไฟมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพครับ ด้านหน้าผม ไปถนนอ่อนนุชครับ ถนนเส้นนี้นะครับมีทั้งหมดหกเลน นะครับตรงนี้นะครับ ไปนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังออกถนนสุวินทวงศ์นะครับ ครับดูการจราจรนะครับ เห็นไหมครับรถวิ่งมาจากซ้ายคือโรงเรียนพจน์ช่างศิลป์เนี่ยวิ่งออกมานะครับ ผ่านมาทางเลนนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยต้องวิ่งผ่านอย่างนี้นะครับ นะ จากโรงเรียนพจน์วิ่งออกมาเส้นฉลองกรุงนะครับ ไปนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังรถรับส่งคนงานนะครับเป็นอย่างนี้ เนี่ยจะวิ่งออกมาส่วนออกมาทางวัดสี่ก็จะเลี้ยวออกมา ทางตรงก็จะเลี้ยวขวาเข้าวัดสี่ก็มีจะเลี้ยวซ้ายเข้าโรงเรียนพจน์ก็มีนี่แหละครับ ปัญหาเป็นอย่างนี้ทุกวันครับ ตรงนี้เลนเนี่ยจะเหลือแค่สี่เลน พอข้ามทางรถไฟไปจะเหลือแค่สามเลน ครับจราจรเริ่มติดแล้วครับ ครับรถมาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา รถติดเป็นอย่างนี้ทุกวันครับ